เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคน ว่าวสองห้องสองธนูจะดังไหมทุกคนนะมาเลย
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าว สำหรับคลิปนี้หลังจากที่บังเอียดทำธนูอีสาน ใบใหม่ให้น้องๆเลย บังเอียดก็อยากจะทดสอบกับว่าวสองห้องที่น้องๆขอกันมาเยอะ ก็ต้องใช้สองห้องในตำนานนี่แหละนี่ก็แต่งสายออกมาแล้วแต่ไม่รู้ขึ้นไม้ แกได้ไหมมัน
ได้
ได้เหมือนว่าได้มันก็ว่าได้เดี๋ยวมึงจะเอาธนูไม่เลย ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตัวจริงด้วยเงี้ยได้เลยธนูนะหมัดก็ต้องยิ้มแน่ ไม่ยิ้มปืนตาแล้วเองนะ เงี้ยที่ทำในเบ่งๆออกมาเลย นี่ทุกคน ติดธนูสองอันฮะ ลาบมาเลย รอยนี่เองมาเลย
อย่างดังปี
ผ่านไหมหมัดอ่ะ
บังเอียดว่าป่านก็ผ่านหมดนี่
นั่นน่ะ สองธนูในตัวเดียวนะ เพราะมันเห็นแล้วว่า EP ที่แล้วมันเฉียวนะทุกคน อันนี้ก็หนักไม่เยอะ มาลองเลยลงมาเดินหน้าโรย นี่ FC ทำสองห้องติดสองธนู เคยใช้มันชื่อสองห้องมา มันซื้อสองห้องเหมือนก็ใช้ให้สองธนูเลย สองห้องนะ สองห้องนะลูกนะ ติดสองธนูไปเลยลูกเอ๋ย ก็เขาสองห้อง เราก็สองธนู สองห้องกับสองธนู พบรักกันที่ทางช้างเผือก ทุกคนก็เอ้ยกอไก่กอไข่ถึง ไม่บายแล้วเดียวเนี่ยนะ ไม่ต้องมาบังเอียดตัวมัวตัวมัว เงียบไม่บายเลย
ใครใช้อย่างเงียดสมัว
ไม่รู้บังเอียดไล่สดวันนี้มันเด่นเลี้ยงไม้ล่ะ เห็นบังเอียดตัวมัวที่ลาวเนาะ
เขาเปิดฟาร์มมัวสมมัวไม่เป็นและเปิดความพือ
ไม่รู้กันมาเลย
ศึกษากันในการสมนะเปิดความเนี่ยสมมัวไม่เป็นมาใช้เพื่อน <laughs> ต้องเรียนรู้การสมมัวการ
โอ้มา โรย
อันหน้าอันบางหมัดว่าติดสายจุงตัวเดียว
ไม่ตีด
พาไว้บนตาไว้หน้าก็ได้
อันในลาว
อันใต้
ติดปืนลาวมา
ไม่ติดเด้อ
น้องๆ มาด รอยไหม อ้าว
สุดจัด
มายิ้มนิ่งมาดู ดังไหมมาล่ะ
ดัง
เรามาลองกันทุกคน ว่าวสองห้อง ใส่ธนู 2 อัน ธนูใต้ ธนูอีสาน สวยไหมหมัด
สวย
ไปหมัดลองเลย เดี๋ยวจะโชว์กันน้องๆ ได้ก่อน น้องหมัด มาโชว์ได้ก่อน รอดสวยกันมาเด้อ ขึ้นมา ไป แล้วไม่ต้องกลัวใจว่ามันกินหนักหัว ตรงอย่างนี้ห่าง ไปหมัด ไปเลย เชือกอันนั้นแหละมาเลย ยาวเลย
เนี่ยเชือกๆ
จริง
นี่อยู่บันได
เดี๋ยวเนี่ย บนได้นั่งมานะ
ได้
หรือว่าเอามาบนจากข้างหลังก่อน เดี๋ยวก็ไปเลยข้างหน้า มึงมาจะได้ไม่ต้องถืออะไรเลย มึงมาจะได้วิ่งไม่เหนื่อย
มันเล่นยากกันแล้วว่าวนี้ ถ้าว่าถือ
นั่นแหละ นั่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคน เงียดขอเซิงหางให้น้องๆ ก่อนนะ ให้เซิงหาง แต่งหางให้น้องๆ ก่อน มาทุกคน เราแต่งหางว่าวกันก่อน ให้ดีก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไม่ได้เรื่องราว มันจะยุ่งหลาวครับเสือ มันจะลำบากเพื่อนนั่น เห็นไหมทุกคน หางมันยาวเลย สองตัวนี้ โอเค แป๊บนึงทุกคน ลำบากหน่อยนะ ผมไม่แต่งแล้ว โอเค มัดเชือกเลย มัดเชือกเลย มา แป๊บนึงน้องๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคน ว่าวสองห้อง สองธนู จะดังไหมทุกคน แน่ มาเลย เตรียม ไป หนักหัว เฮ้ย ขี้ลมแก่แรงมากมาด เดี๋ยว เดี๋ยว มาด เดี๋ยว ขี้ลมแก่แรง ปรับขี้ลมก่อน ขอโทษทุกคน บังเอียดปรับขี้ลมผิด บังมาเด้อ หรือว่าหนักหัวบังมาด แลก่อน ปรับขี้ลมแลก่อน ถ้าขี้ลมอ่อนแล้วได้ผลแปลว่าขึ้น แต่ถ้าขี้ลมอ่อนแล้วไม่ได้ผลแปลว่าหนักหัวทุกคน เดี๋ยวเราค่อยปลดออกสักอัน นี่ทุกคน ว่าวธนูอีสานเที่ยวบินอยู่เลยนู่น อันน่ะ อันน่ะ ธนูอีสานบินอยู่ นี่แม่ก็ปรับขี้ลมก่อน มาทุกคน ตอนนี้บังเอียดก็ปรับขี้ลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราโยนให้บังหมัดวิ่งใหม่ เตรียม ไป ขึ้นแล้วทุกคน โอ้ ดังแล้วอีสาน ธนูอีสานดังทุกคน ธนูอีสานดัง ไม่โดนลมใช่ไหมบังหมัด บังหมัด ธนูอีสานดัง อันธนูใต้ดังไหม เดี๋ยวบังเอียดวิ่งเองทุกคน มา ทุกคน บังเอียดให้บังหมัด เราไปที่รถเลย ไป
เอาธนูออกก่อน
ไปเอาที่นู่นไหมนะ เอาที่นี่เหรอ จัดไปทุกคน เดี๋ยวเอาธนูออกก่อนนะ เอาธนูใต้ออกนะ เพราะว่ามันหนักหัว เดี๋ยวเราใส่เฉพาะธนูอีสานพอ ทุกคน แป๊บนึง นี้ให้บังหมัดไปโบน เอาธนูใต้ออกแล้วทุกคน เหลือเฉพาะธนูอีสาน เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวบังเอียดจะวิ่งให้ถุนคุ้มเลยไปเถอะ ให้บังหมัดไปอยู่ที่รถทีเดียวเลย บังหมัดจะได้ไม่เหนื่อยแรงนะ บังหมัดจะเป็นลมแล้วเถอะ กันแล้วตรงบังหมัด มีหลายคลิปวันนี้ บังหมัดแต่เช้าน่าจะลาทุกคน ฮะ ลาไปไหน ไม่รู้เหมือนกัน บังหมัดว่าบังหมัดขี้เป็นลมแล้ว แต่ว่าวันนี้ดีนะไม่มีแดด ถ้ามีแดดเป็นลมหมด เราก็โบนเท่าที่เชือกมีนะทุกคน เท่านี้แหละ อย่าโบนสูงเอง เดี๋ยวขี้คร้านชัก แต่ว่าคนวิ่งดิ คนวิ่งไหวอยู่แล้วทุกคน ข้าวไม่ต้องกิน สวย ไปชมกันเลยน้องๆ มา ให้บังหมัดพาไปโบน เดี๋ยวบังเอียดวิ่งให้เต็มที่ที เดี๋ยวบังเอียดเอาคันธนูอันนี้ออกก่อน ธนูใต้ เดี๋ยวมันจะเป็นลมด้วยคันธนูใต้นี้เดี๋ยว เดี๋ยวมาเชือกติดหญ้า ทุกคน เชือกติดหญ้า หญ้าติดเชือก หลุดแล้ว หลุดแล้ว เตรียม ดึงให้ตึงก่อนนะ โบน วิ่งเหนื่อยจริงเลยสิ ยังไงจะชักให้น้องๆ เลย พ้นแล้วสิ พ้นแล้ว ไม่พ้นเพื่อนเนอะ ว่าวไม่รู้ตกไหนแล้วสิ แป๊บนึงนะ ไม่รู้มันพรือ ขี้ลมแก่ไหมไม่รู้ พลาด ปล่อยพัดดีกว่า ไม่ลม อายุเริ่มเกียด บนว่าวไม่ลม เรียบร้อย ขึ้นไม่ลงแล้วสิ โน่ <laughs> ขึ้นไม่ลงแล้วบังมาด ล่ะ สั่งเก็บ สั่งเก็บ ค้างคืนไหม หรือว่าเราก็มาเก็บพรุ่งนี้ทุกคน น่าจะค้างคืนนะ พันนี้เขาเรียก นี่ทุกคน ว่าวค้างคืน สวย ลงมาตาย
ได้หน้าปกเลย ได้หน้าปก
หน้าปกไม่เอามา หน้าปกอันนี้ ไอโคน มา น้ำเหนียวหน้าปก ไอโคนนี่ เอามา
น่าจะขาดนะ หวาดว่า ติดอยู่แล้วทุกคน ติดม่องอยู่แล้ว โอเค หลุดร้อย
ระดับเซียนทุกคน ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นว่าวเหมือนเดิม หาโยนี่มึงไงเถอะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวก็มาโยนลมแข็งเรา ลมแรงเราไม่ได้ขึ้น ลมแข็งก็เราไม่ได้ขึ้น เพราะบังเอียดละมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ก่อน สวัสดีครับ